ถามนะคะว่าสิ้นเนื้อประดาตัวนะคะ ตอนนี้ไม่เหลือเลยนะคะ จะทำยังไงอ่ะโค้ช จะไปต่อยังไง ตุ๊กตาก็ต้องบอกว่า ไปต่อได้ค่ะ ทุกคน ไปต่อได้ค่ะ เพราะ ปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ชีวิตตุ๊กตาก็อยู่จุดที่คุณกำลังพูดนั่นแหละค่ะแต่สิ่งหนึ่งเลยที่ตุ๊กตาไม่มีนั่นก็คือ ตุ๊กตาไม่บอกไม่ไปบอกใคร ไม่ยอมรับ อ่าไม่ confirm ความยากจน ไม่ยอมรับ กับความขาดแคลน แต่ต้องอยู่ขั้วตรงข้ามอืมแต่วันนี้นะคะก็ต้องบอกว่า มัน อะไรนะ มีหลายคนบอกว่าอยู่กับความเป็นจริงเถอะ ตุ๊กตาอยู่กับความเป็นจริงสิ่งที่เธอทำน่ะมันไม่สำเร็จหรอก อยู่กับความจริง ตอนนี้มีแต่ตัว ยังยังอยากที่จะได้เงินล้านโลภอยู่กับความจริง ก็อยากจะบอกเหมือนกันนะคะว่า เส้นทางที่เดินนี่แหละคือความจริง <laughs> คือสัจจะความจริงแท้ๆเลย แต่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าน่ะที่โลกให้ค่าเราว่าต้องมีเงินเท่านี้ต้องมียศถาบรรดาศักดิ์ต้องมีบ้านมีรถมีตำแหน่ง นั่นน่ะมันไม่จริง แต่มนุษย์นะ เดินในทิศทางตรงกันข้าม แต่ความสำเร็จที่แท้จริงมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ที่ใจมันอยู่ที่ใจนะคะ